สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับสวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สี่นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่ท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะผ่านนะครับมาเจอเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าไปที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ผมเนาะก็ พอไปถึงหน้า YouTube นะครับกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์แล้วก็ลองหาเลื่อนดูคำว่าชุมชนนะครับเนาะก็ ผมโพสต์ คิว อาร์ Code นะครับไว้นะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับทักทายมาหากันได้นะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆปังสองรอบเนาะเด้งบนล่างหลุดสองรอบนะครับก็ยังดีนะครับพี่ๆเพราะว่า ท่านใดที่ตามในรอบปกติกับพิเศษถือว่ามาเด้งๆนะครับ นอยกาชาดนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกสองห้าห้ากับหกสามนะครับพี่ๆหลักหกนี่ก็เน้นนะครับเจ็ดหกหนึ่งหกแต่เข้ามาหกสามเนาะหลุดไปนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับให้เก้ากับห้าผลที่ออกสี่เก้าสองแปดเก้านะครับ <coughs> ในรอบนี้ผมสองจิตสองใจนะครับพี่ๆเพราะว่าตอนแรกจะให้จะให้รูดที่ที่เก้านะครับเพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้ห้าเด่นนะครับก็เลยเลือกเลือกเอาห้านะครับเมื่อวานนี้ เลือกเอาห้าเป็นหลักเนาะห้าไม่มานะครับรอบนี้ ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับของเราเข้าไปในตัวเจาะ ตรงๆเน้นๆเก้าสองแล้วก็เก้าแปดแปดเก้านะครับก็ถือว่ามา ทั้งสองคู่เลยนะครับเนาะสำหรับสายเจาะนะครับก็ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามในตัวเจาะนะครับ ส่วนแนวทางอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติ ปกตินะครับพระเอกของเราเนาะก็มาเด้งๆเหมือนกันนะครับพี่ๆสามตัวนี่เกือบแตกเนาะ เมื่อวานนี้พี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยลุ้นเลยลุ้นเลขบนนะครับพี่ๆเสียดายมากๆนะครับแต้มเดียวเนาะผิดเลขหกกับเลขห้านะครับ ผมให้ห้ากับสี่นะครับรอบนี้รูดห้าผลที่ออกหกสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าศูนย์ตรงๆเน้นๆหรือว่าท่านใดเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ศูนย์ตรงๆนะครับก็ถือว่า มาเด้งๆกันเลยรอบนี้นะครับมีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มก็ได้เฮกันนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางในรอบ วี ไอ พี นะครับให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกสี่ แปด สี่กับหก แปดนะครับอันนี้ก็ให้เจ็ด แปดกับ หนึ่ง แปดเนาะมาให้เราก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะมาแปด สี่กับหก แปดแต้มเดียวนะครับหก แปดกับเจ็ด แปด ก็หลุดไปนะครับรอบนี้ สรุปแล้วก็มาสองรอบหลุดสองรอบนะครับแต่ว่าแต่ก็ยังดีที่มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ท่านใดมีโชคเมื่อวานนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะขอให้ ขอให้แนวทางเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ กาชาดนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายรูด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สามตัวให้ไปที่สี่ ศูนย์ สามนะครับ อันนี้ฮานอยกาชาดนะครับ ส่วน นะครับผมฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขสาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก สามตัวนะครับเจ็ด สาม หนึ่ง ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สาม หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอย ปกตินะครับพี่ๆ กับ วี ไอ พี เนาะ ปกติกับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดรูดไปที่ เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดก็จะเป็นที่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้านะครับสามตัวสอง เจ็ด ห้านะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ฮานอยปกติ ขอให้มาเด้งๆอีกนะครับเมื่อวานนี้มาเด้งๆเนาะ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ผมได้เลขสามกับเลขเก้านะครับพี่ๆได้เลขสามกับเลขเก้ารูดไปที่เลขเก้านะครับ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามสี่ สามหก สามแปดนะครับสามตัวนะครับผมสามเก้าหกนะครับ เก้าหก เก้าสี่ สามหกนะครับก็ประมาณนี้นะครับฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆก็แนวทางฮานอยเนี่ยผมจะลงสองสูตรนะครับพี่ๆก็คือสูตรแยกนอยเนาะก็จะแยกเป็นนอยให้แต่ละรอบนะครับอีก อีกอีกสูตรหนึ่งก็คือในโค้งสุดท้ายอันนั้นจะเป็นมัดรวมเลขเด่นตารางนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่าน ชอบในการจับเลขวินนะครับก็คือจับเลขวินสามตัวสองตัวเนาะก็ ความชอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะนะครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับอาจจะชอบ แบบนั้นนะครับอีกคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอให้แนวทางที่ให้ไปนะครับมาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ